คำว่า C แรกครับคำว่า climate ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่า ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วไหนใครมาจากภาคเหนือมั่งใครมาจากเชียงใหม่มั่งขอดูมือหน่อยครับ ใครมาจากนครศรีธรรมราชภาคใต้ยกมือให้ดูหน่อยครับ ใครมาจากชัยภูมิสกลนครยกมือให้ดูหน่อยครับ ใครมาจากกรุงเทพมหานครยกมือให้ดูหน่อยครับ ทุกคนต้องเข้าใจกับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมซ้ำซากน้ำแล้งซ้ำซากปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาบ่อขยะ ทุกที่เนี่ยเต็มไปหมดในประเทศไทยแต่มีใครทราบไหมครับว่าประเทศไทยนี่อันดับห้าของโลก ที่จะมีผลกระทบจากเศรษฐกิจจากปัญหาสิ่งแวดล้อม มีอีกธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นบริษัททำประกันแล้วพยายามที่จะหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากปัญหาภัยโลกร้อนแล้วเรียงลำดับทั่วโลกประเทศไทยเป็นอันดับห้า ที่จะได้รับความเสี่ยงจากปัญหาภาวะโลกร้อน climate change crisis ทั้งหลายที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศทั่วโลกนี้ประเทศไทยเป็นอันดับห้าเขาบอกครับว่าถ้าเกิดอุณหภูมิโลกขึ้นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยมีโอกาสโดนกระทบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเทศอื่นในหลายๆพื้นที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะเจออย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประเทศในอาเซียนนี่แหละที่โดนลักษณะแบบนี้เยอะนะครับผมเองตอนเป็นสสก็ไปหลายพื้นที่ไปพื้นที่อย่างเชียงใหม่อย่างนครศรีธรรมราชอย่างโคราชอย่างชัยภูมินะครับน้ำท่วมทุกปี บางพื้นที่อย่างพิษณุโลก ครึ่งหนึ่งรหัสไปรษณีย์หนึ่งของพิษณุโลกน้ำท่วมอีกรหัสไปรษณีย์หนึ่งอยู่ข้างล่างน้ำแล้ง อยู่ด้วยกันในที่เดียวกันแล้วเขาท่วมแล้งอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีนะแล้วคุณคาดหวังว่าจะให้มีนโยบายทางเศรษฐกิจดีๆอย่างเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวถ้าถ้าพี่น้องเชียงใหม่เนี่ยโดนโควิดโควิดโควิดน้ำท่วมน้ำท่วม พี เอ็ม สองจุดห้า หกปีติดกันเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะบริหารธุรกิจบริหารเศรษฐกิจอะไรได้อันนี้เป็นวิกฤตใหญ่ที่ประเทศไทยเจอมากกว่าประเทศอื่นประเทศอื่นก็เจอแต่ประเทศไทยเจอเยอะมากแน่นอน พอเขาตัดสิทธิ์ผมครับผมเดินทางไปทั่วโลก ไปเห็นที่เดนมาร์ก สำหรับประเทศที่มีปัญหาน้ำท่วมเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แย่กว่าประเทศไทยนะครับตอนนั้นผมเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน สองพันสิบเอ็ด นี่มีน้ำท่วมใหญ่ที่ประเทศไทยรังสิตนี่โดนใหญ่อยู่เลยแหละตอนนั้นนะและที่โคเปนเฮเกนก็เจออยู่เหมือนกัน ตอนที่เขาเจอปุ๊บเขาบอกเขาจะไม่ท่วมซ้ำซากแบบนี้เขาจะลงทุน เขาจะเลยลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า Sponge City หรือที่เรียกว่าเมืองฟองน้ำนะครับถ้าใคร ChatGPT Sponge City ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆต้องเป็นประเทศจีนประเทศจีนนี่เป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยเองก็มี Sponge City อยู่ สองสาม ที่แต่ที่เดนมาร์กนี่เป็นที่ที่ผมประทับใจมากนะครับ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำธรรมดาเนี่ยแทนที่จะให้ประชาชนต้องสาหัสสากรรจ์กับปัญหาน้ำท่วมสิบปีท่วมสักเจ็ดปีเป็นต้นเช่นปทุมธานีเช่นรังสิตเนี่ยนนทบุรีเนี่ยที่ท่วมบ่อยมากแล้วทุกปีต้องท่วมสามเดือนออกไปทำงานไม่ได้เขาบอกเขาขอเปลี่ยน บอกว่าการที่จะลงทุนในการดูแลสิ่งแวดล้อมนั้นต้องมีฟังก์ชันสองอย่าง ต้องเป็น dual function ถึงจะคุ้มภาษีประชาชน ถ้าน้ำไม่ท่วมมันเป็นสวนสาธารณะที่สวยมากครับ มีทั้งสวนสาธารณะให้เด็กเล่น มีทั้งคอกขี่ม้า มีทั้ง co-working space ให้น้องๆ เด็กๆ ไปด้วย แต่ถ้าเกิดท่วมเมื่อไหร่ พื้นที่ต่างๆ วัสดุที่เขาใช้ซึมรับน้ำลงไปครับ ที่จอดรถที่อยู่ใต้ดิน สามารถท่วมได้เลยไม่มีปัญหา ทนน้ำได้ น้ำลดเมื่อไหร่กลับมาเป็นที่จอดรถอีกเหมือนกันนะครับ หลายคนฟังอยู่ทางบ้านก็คงจะบอกว่าประเทศไทยก็มี อาจจะเป็นแก้มลิง อาจจะเป็นพื้นที่รับน้ำหลาย ๆ ที่ที่พยายามที่จะบริหารกันอยู่ มันตระมันต่างกับตรงที่ว่าถ้าเป็นพื้นที่รับน้ำก็เป็นพื้นที่รับน้ำตลอด และเป็นพื้นที่รับน้ำที่เมื่อรับน้ำแล้วกลับมาเป็นนาข้าวไม่ได้ อันนี้จากที่ผมเคยเห็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น sponge city เป็นเมืองฟองน้ำเนี่ยเขาสามารถที่จะให้เมืองเป็นเมืองได้เมื่อน้ำไม่ท่วม ใช้ประโยชน์ได้เลย แต่ถ้าฝนตกน้ำท่วมเมื่อไหร่ ทั้งโคเปนเฮเกนตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด จนถึงปีนี้ สามารถรับน้ำท่วมได้ หนึ่งจุดห้า ล้านคิวบิกเมตรครับ อีก ห้า ปีเขาบอกเขาจะทำให้ได้ สองจุดห้า คิวบิกเมตรครับ อันนี้คือเรื่องนวัตกรรมต่างๆ ที่ต่างประเทศเมื่อเจอวิกฤตเหมือนกัน แต่วิธีคิดในการเปลี่ยนออกมาให้เป็นอุตสาหกรรมมาใหม่ จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นเศรษฐกิจใหม่ที่หลายประเทศ อยากจะไปขอเมืองจีน อยากจะไปขอโคเปนเฮเกนอยากจะไปขอญี่ปุ่นว่าเฮ้ยวิธีในการบริหาร urban risk แบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นเศรษฐกิจที่มันมีมูลค่ามากขนาดไหนนะครับเราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไง เราจะเปลี่ยน crisis ให้เป็น competitiveness ได้ยังไง เราจะเปลี่ยน pain point ให้เป็น profit ได้ยังไง อันนี้คือหน้าที่ของธรรมศาสตร์ Business School เลยนะครับ ถ้ามีคนมาถามทุกท่านว่า เฮ้ย เรามาอยู่ที่นี่กันทำไมเนี่ย Why are we here เนี่ยสำหรับธรรมศาสตร์ Business School โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มี ดี เอ็น เอ ความเป็นลูกแม่โดมแล้วเนี่ย ในในช่วงที่เศรษฐกิจไทยเกือบแย่ที่สุดในช่วงที่โลกวิกฤตมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ย ท่านมาที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยน crisis เป็น competitiveness ครับ ท่านมาที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยน pain point ให้เป็น profit ครับ ท่านมาที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้เศรษฐกิจโตอย่างเดียว เราต้องการเห็นเศรษฐกิจที่โตและเป็นธรรม นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ธรรมศาสตร์ต่างจากที่อื่น นี่คือสิ่งที่ทำให้ธรรมศาสตร์ต่างจากโรงเรียน business school ที่อื่น เราต้องการ inclusive growth เราไม่ได้ต้องการแค่ growth อย่างเดียว แล้วมีคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ enjoy เรื่องแบบนั้น และอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่ในวิกฤตที่สาหัสที่สุด เราต้องการที่จะหา pain point ในแต่ละพื้นที่ในบ้านเกิดของเรา แล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอุตสาหกรรมซะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว